ได้มาแล้ว CX-09 Soleclipse Beyblade ที่เปลี่ยนโหมดได้ถึง 8 โหมด ถ่ายคลิปมีแจก combo 2 สายด้วย ดูให้ถึงด้วยนะจ๊ะเบที่เปลี่ยนสายได้ถึง
เบ
8 โหมด มันจะเปลี่ยนเกมการเล่นไปขนาดไหนมาดูกันกล่องออกมาเขาจะมีที่ชูดแบบ
เปิด
wider สีดำมาพร้อมกับสายสีม่วง ใครเล่นแบบสายเนี่ยของมันต้องมี แล้วก็พระเอกของเราเจ้า
มี
Soleclipse ซึ่งตัว main blade สามารถกลับด้านเล่นได้ถึง 2 ฝั่งจะมีฝั่งสีแดงและสีน้ำเงิน ส่วน Assist Blade จะเป็น Assist D ที่จะมีด้านโจมตีแบบ upper หรือแบบงัด หรือถ้าเปลี่ยนโหมดแล้วเนี่ยจะเป็น assist ที่โจมตีแบบ smash หรือแบบทุบหัวนั่นเองเนี่ยเช่นจะให้มาเป็น
เนี่ย
570 ส่วนตัว bridge จะเป็น bridge Trans Kick ที่จะเปลี่ยนความสูงขณะเล่น main blade และ
ได้อีก
Assist Blade เนี่ยจึงทำให้เจ้า Soleclipse สามารถ custom เล่นได้ถึง 8 โหมดที่บอกไปนะครับตัว
จาก
main blade สีแดงจะเป็นสายโจมตีที่มุมตีเนี่ยจะเป็นแบบ upper หรือแบบโจมตีแบบงัดและพอพลิกกลับด้านมาด้านน้ำเงินเนี่ย
นั่นเอง
blade จะนิยมเล่นเป็นสาย stamina หรือป้องกันเพราะ blade จะเป็นการโจมตีแบบ smash หรือแบบกดหัวด้าน Assist Blade ก็มีลูกเล่นคล้ายๆกันด้านหนึ่งจะสามารถปรับเป็นโจมตีแบบ
หัว
smash หรือถ้าใครถนัดเล่น blade upper เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแบบงัดได้เหมือนกันเลยนี่เห็นไหมเป็นแบบงัดแหละโอ้โหตีกระจาย combo แรกที่แนะนำจะเป็นสายโจมตี
ทำไม
blade สีแดงนะครับ assist เป็น W ratchet เป็น 560 ส่วน bridge จะเป็น bridge R หรือ bridge สายการโจมตีจะคล้ายๆกับเจ้าม้าบลัส combo สาย
รัช เลย
stamina จะเป็น blade สีน้ำเงิน assist ยังคงเป็น W นะครับ ratchet เป็น 660 ส่วนตัว bridge เนี่ยจะเป็น bridge Hexa เรียกว่าเป็นเบเบลที่ออกมาเปลี่ยนวิธีการเล่นไปอีกขั้นคลิปหน้าจะเป็นการแจก combo อย่างละเอียดยังไงก็ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับผมโอ้